Good morning, student. How are you today? สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นักเรียนสบายดีไหมคะอ่าถ้าถามเชอเชอก็ตอบว่า I'm fine, thank you, and you? แล้วคุณล่ะเป็นยังไง ฉันสบายดีนะคะ แล้วเชอถามอีกคำถามหนึ่งว่า How do you feel today? How do you feel today? วันนี้คุณรู้สึกอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนตอบ teacher ในใจก็ได้ หรือจะพูดออกมาเลยก็ได้นะคะ I feel excited นะคะ วันนี้เชอรู้สึก excited ตื่นเต้น เพราะอะไร เพราะว่าได้ยินว่านักเรียนเเริ่มที่จะสอบประเมินผลนะคะ เก็บคะแนนมาเรื่อยๆ ตั้งแต่วันจันทร์ แล้ววันนี้ก็มาเจอเชอและซึ่งวันนี้เราก็ยังมีการเก็บคะแนนอยู่อีกนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้านักเรียนสังเกตดูแล้วว่าจริงๆ ภาษาอังกฤษเรา teacher เก็บคะแนนนักเรียนมาทุกชั่วโมงนะคะ เพียงแต่ว่าจะบอกว่าวันไหนมีงานอะไรนะคะ เชอก็จะค่อยๆเก็บ คนไหนที่เข้าเรียนตามปกตินะคะ ก็จะมีคะแนนสะสมเรียบร้อยแล้วตอนนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ นักเรียนไม่ต้องตื่นเต้นอะไรมาก เราเรียนให้รู้เรื่องนะคะ ตามปกติ แล้วเราก็ทำแบบฝึกหัดตาม และสุดท้ายเราก็จะได้เองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ open your book page twenty-threeเปิดหนังสือมาที่หน้า ยี่สิบสาม นักเรียนสังเกตไหมคะว่าเวลาที่เเราส่งคลิปไป มักจะมีหลายๆคนถามว่าครูขาเปิดหน้าไหนครูขาเปิดหน้าไหน ซึ่งจริงๆแล้วเข้าฟังคลิปก่อน แล้วเราจะรู้ทุกอย่างเลยโดยไม่ต้องถาม เชอพยายามที่จะอธิบายทุกอย่างในคลิปนะคะ แต่ว่าบางวันก็มีความจำเป็นที่จะต้องแจ้งก่อน บางวันเชอก็จะทดสอบดูว่าเด็กๆฟังคลิปไหมคะ ฟังเสียง teacher ไหมเอ่ยนะคะ เชอก็เลยจะพูดในคลิปนะคะ เพราะนั้นขอให้ฟังก่อนนะคะ วันนี้เปิดหน้า ยี่สิบสาม ขึ้นมา นักเรียนจะเจอกับ phonics นะคะ การออกเสียงอีกเหมือนเดิม short vowel sound e เสียงตัวที่มีสระนะคะ ขึ้นต้นเขียนว่าตัว e นะคะ แต่จริงๆแล้วออกเสียง a เพราะว่าเป็นเสียงสั้นนะคะ เป็นเสียง short นะคะ วันนี้เราจะได้ออกเสียงสระเสียงสั้น ซึ่งให้นักเรียนนะคะ ออกเสียงตามให้ได้ทีละคำ โอเค พร้อม Are you ready? Yes เชอตอบเองเลย yes ทุกคนต้องพร้อม เริ่มค่ะ คำแรกค่ะ
Pen. Pen.
Pen, pen.
Ten. Ten.
Ten, ten.
Men. Men.
Men, men.
Red. Red.
Red, red.
Bed. Bed.
Bed, bed.
Ben. Ben.
Ben, ben.
Hen. Hen.
Hen, hen.
Leg. Leg.
Leg, leg อ่าทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Pen.
Pen,
Ten.
ten,
Men.
men,
Red.
red,
Bed.
bed,
Ben.
Ben,
Hen.
hen,
Leg.
leg อ่าโอเคค่ะ ทีนี้ลองมาดูความหมาย
Pen.
Pen แปลว่า ปากกา นะคะ ต่อไปค่ะ
Ten.
Ten ten แปลว่า หมายเลขสิบนะคะ
Men.
Men men แปลว่า มีผู้ชายสองคนขึ้นไปนะคะ
Red.
Red red แปลว่า สีแดงค่ะ ทุกคนรู้เลยนะคะ
Bed.
Bed bed แปลว่า เตียง
Ben.
Ben Ben คำนี้ไม่ใช่ความหมายของลูกฟุตบอลนะคะ แต่ว่าเขาชื่อเบน นี่คือเด็กชายเบนนะคะ
Hen.
Hen ก็คือแม่ไก่ อันนี้เด็กๆรู้ดี
Leg.
Leg leg ก็คือขาหนึ่งข้างใช่ไหมคะ ถ้าขาสองข้างเป็นอะไรลูก legs นะคะ โอเค ทีนี้หลังจากที่นักเรียนได้ออกเสียงแล้ว มันมีแบบฝึกหัดนะคะ อยู่ในหน้าเดียวกันนะคะ เราลองมาทำดูไหมเอ่ย เราลองมาทำดูซิว่าแบบฝึกหัดนี้นะคะ จะเติมตัวไหนลงไปนะคะ ให้นักเรียนเปิดหน้าเดียวกันไว้ แล้วก็หยิบดินสอขึ้นมา แล้วคอยฟังเสียงว่า teacher จะออกเสียงคำว่าอะไร แล้วเราจะต้องเติมตัวอักษรตัวไหนนะคะ ตอนนี้ให้เวลาหยิบดินสอครึ่งนาทีค่ะ ครึ่งนาทีนานมากไหมคะ โอเคนะคะ Are you ready? Are you ready? อ่าพร้อมหรือยัง ทีนี้คอยฟังเสียงดีๆนะคะ teacher จะเป็นคนออกเสียงให้ แล้วให้เด็กๆเติมลงไปนะคะ ดูเขาบอกว่า write the words with correct sounds. Write the word with correct sound แสดงว่าให้นักเรียนเขียนคำลงไปนะคะ เขียนเติมตัวอักษรลงไป แล้วก็เขียนให้ถูกต้องนะคะ ตามเสียงต่างๆที่ได้ยิน ต่อไปนี้ start เริ่ม number one hen hen เห็นไหมคะ ตัว hen เชื่อออกเสียงนะคะ hen ก็คือตัว h นะคะ นักเรียนก็เติมตัว h ลงไป ซึ่งโชคดีมากคือ number one เขาเติมให้แล้ว ต่อไป number two ten ten เชื่อออกเสียงเป็น ten แสดงว่าตัว t ใช่ไหมคะ ตัว T อ่า นักเรียนเขียนลงไปในช่องที่สองค่ะ โอเค ไปต่อนะคะ number three pen pen นี่ pen ตัวอะไรคะเชื่อออกเสียงเป็น pen รู้ใช่ไหมคะ เป็นตัว P นะคะอ่าเติมลงไปค่ะ เชื่อพาทำเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเขียนตามได้เลยนะคะ คิดแล้วเขียนตาม โอเค number four den den นี่ออกเสียงตัว นี่ตัวอะไรคะลูก D นะคะ คนไหนฟังไม่ชัดให้ฝึกฟังไว้ นี่ number four นะคะ เป็น den อ่าทันใช่ไหมคะ คนไหนไม่ทัน pause ไว้นะคะ เขียนให้ทัน ต่อไป number five ข้อที่ห้า wet wet นี่บางคนแบบว่าเเริ่มคิดแล้วนะคะ wet ตัวนี้ใบ้ให้เลยแปลว่าเปียกนะเพราะฉะนั้น wet ตัวนี้ก็คือตัว W นะคะ หรือคุณคุณบอกว่า W นะคะ เป็น wet นะคะ โอเค ทันนะคะ ไปต่อ number six jet jet นี่ นี่ คือตัวอะไรลูก ตัว J นะคะ มีคนบอกว่าเชอร์ขา J ก็คือจอจานก็คือ J ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไป number seven pet pet นี่ ตัวอะไรลูก จะออกเสียงชัดเจนนะคะ โอเค เป็นตัว P นะคะ ทันใช่ไหมคะ เก่งมาก ต่อไป number eight ข้อที่แปดแล้วนะคะ red red R R ก็คือตัว R นะคะ ออกเสียงเป็น R นี่ R นะคะ ต่อไป number nine bed bed ชัดมากเลย b นี่ b นี่ก็คือตัว B นะคะ ต่อไป number ten ข้อที่สิบ men men อ่า men ก็คืออะไรลูก ตัว M โอเค finish มาทบทวนกันอีกรอบหนึ่ง ทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เขียนลงในหนังสือเลยนะคะ เด็กๆไม่ต้องจดลงในสมุด เพราะวันนี้ท้ายคลิปนี้เราจะมีการแบบทดสอบให้นะคะ เป็นสอบตัวนี้เลยนะคะ เป็น phonic sound short vowel sound ตัวนี้เลย เพราะฉะนั้นเด็กๆจำให้ดีนะคะ ฟังให้ชัดๆ แล้วก็อ่านตาม แล้วก็ดูให้แม่นๆ แล้วเวลาไปสอบก็จะได้เต็มร้อยทุกคนนะคะ โอเค ทบทวนให้คำที่หนึ่ง ออกเสียงตาม teacher ค่ะ hen hen ten ten pen pen den den wet wet jet jet pet pet red red bed bed Men men finish อ่าสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีการเรียนรู้เพียงเท่านี้นะคะ Thank you for listening and watching. ขอให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดใน Google Form ที่เชอร์ส่งให้นะคะ แล้วก็ให้ตั้งใจทำขอให้ทุกคนได้คะแนนเต็มร้อย โอเค goodbye, see you again.